87ก็จุดจังซี่ล่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาที่บ้านหนองบัวบานนี่แหละครับมาหาแม่นี่ครับเพราะพี่น้องตามตัวร้ายครับเมื่อนี้มือ หวยออกเนาะครับ ว่ามันของสุดท้ายแล้วครับมือหวยออกเลยครับเมื่อนี้ก็มาอยู่บ้านพ่อจ่ำเนี่ยแหละครับพอดีแม่นี่ก็อยู่นี่พอดีครับ เดี๋ยวสักพักนึงครับรอแม่นี่เดี๋ยวก็สิเบิ่งเลขอันนี้ของพ่อจ่ำก่อนเลขธูปพ่อจ่ำก่อนเพิ่นจุดไว้แล้วว่าสั่นครับ พี่น้องครับ
มันคือสิล่มอยู่นี่
เดี๋ยว
คันไปไหว้มันพังเด้
มาเบิ่งเลขธูปพ่อจ่ำก่อนครับเดี๋ยวจังคุยกับแม่นี่ครับ
สบายพังบับเลย
นี่แหละ
เบิ่งเลขธูปก่อนครับ พี่น้องครับ
อ้าว ลืมเอาธูปมาให้แม่นี่อีกแล้วมึงดู
เอาจุดหลายมันจะได้หลาย
มาเบิ่งเลขธูป
บ่อัน สั่งมาให้เล่าแล้วอัน บ่ได้เอาขึ้นรถไว้
เลขธูปพ่อจ่ำเพิ่นจุดไว้คือมีสองอัน
อันนั่นจุดไว้ใจตอง นี่อันนี้จุดเมื่อคืนนี่
เอายังงาม
อันใดจุดแต่ตองวด
ตัวคุณ
ยังงามงามอยู่
ตัวนี้มันบ่ล่มไม่ใช่ได้กับบ่ล่มแต่ว่าจุดเมื่อคืนนี่ตัวนี้นี่
876นี่จุดเมื่อคืนนี่
876จุดเมื่อคืนนี่ อันนั้นจุดแต่ตองวดมันบ่ล่มจักเที่ย
955 นี่บอกพ่อจ่ำ
โอ้ยยังงามงามอยู่
แม่น
955นี่จุดแต่ตองวดว่าสั่นเล่าว่าของพ่อจ่ำครับ876นี่จุดเมื่อคืนนี่
จุดเมื่อคืนนี่
ตอนที่บูชามันบอกพ่อจ่ำ
บูชาสวดมนต์แล้วเราก็เลยจุดว่ามื้ออื่นเรียกสิออกเด้อว่าซั่น ขอน้ำปูแน่มื้ออื่นมันสิ ให้ได้คนได้ถือแน่นี่ขอน้ำเพิ่นเมื่อคืน
โอ
ก็เลยได้ตัว้นี้
ขอน้ำปูน้ำยาเนี่ยแหละที่
ก็จักมันสิแม่นบ่แม่นแต่ว่า บัดไปนอนมันก็ฝันบัดนี้ฝันว่าได้ขี่เรือเมื่อคืน
เออ เออ จุดธูปแล้ว
87ซื้อบ่ได้
เออนอน
เบิ่งตัวเลขแล้วไปนอนที่พ่อจ่ำ
ไปนอนก็เลยฝันว่ามีแม่น้ำ มันก็เลยขี่เรือมาข้ามเรือมา บัดนี้ นายกอบต.สุมเสาก็ว่ามาเอาจัน มาเมียอายมาเมียว่าซั่นก็เลยขึ้นรถมานำกันกับเพิ่นแต่ว่าหลันเรือขี่มามัดไว้แล้วมัดไว้ท่าน้ำ
โอ้แสดงว่าเลขเข้าเขาแล้วครับ
มัดไว้แล้วติ
มัดไว้หมดแล้ว
มัดเรือไว้ยันคนมาเอาว่าซั่นมัดใส่โซ่ไว้แล้ว
ล่ามไว้แล้วตัวนี้
เออล่ามไว้ท่าน้ำแล้วก็เลยขึ้นรถมาจังซี่นะ
เอาพ่อจ่ำจำได้ว่าเลขที่เฮาให้ไปแต่ก่อนไหมของพ่อจ่ำเนี่ย
แต่ว่า เรียกมันก็อยู่ในสมุดอยู่แล้ว เรียกตัวเก่า
เลขตัวเก่าเล่า
เรียกตัวเก่าหั่นล่ะ
ครับตัวเก่าเนาะพี่น้องสิจำได้ที่เลขพ่อจ่ำก็ได้ เดี๋ยวสิ
เบิ่งทบทวนนี่ก็ได้ตัว
ครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับ
เด้อค่ะ
ตัวเก่าเพียงแต่ว่ามาจุดธูปได้ตัวใหม่ตัวนั้นล่ะเมื่อคืนตัวนั้น
จ้ะ 3145621441
ครับตัวเลขของพ่อจ่ำด้วยครับเลข6ตัวของเราครับ565360ครับ565360พี่น้องซับเอาในหันครับเมื่อนี้มือหวยออกแล้วครับ
เลขดัง มือหวยออก
ยังไงพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์แล้วก็จัดได้เลยครับ เลข3ตัวก็มี314 562ครับแล้วก็14กับ40ครับ ส่วนเลขธูปที่จุดมือนี้
เอา
มี
8 8 8 7 6 จุดเมื่อคืนนี่ล่ะ
876จุดมือขึ้นครับโทษอะไรครับ จุดมือขึ้นครับ
จุดเมื่อคืน
ที่จุดแต่ตองวดก็มี955นะครับจุดต่อประจำแล้วจุดไว้ตองวดแล้ว
ยังงามๆอยู่
ยังดีๆอยู่คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง
พอจำก็
นี่แหละมาย้ำให้เราครับ
ตัวนี้เท่านี้แหละเนาะ
อันนี้ย้ำเลขพ่อจ่ำเด้อค่ะ
ครับมาย้ำให้ครับของพ่อจ่ำ
เรียกตัวเก่านี่ล่ะบ่ได้
ค่ะเลขเล่ากระตูเก่าอยู่แต่เรามาจุดธูปเพิ่มซื่อๆ
มีแค่นี้ครับน้อยๆแข็งๆครับ หาลอตเตอรี่ได้ก็หาเอารถครับ360หรือสิเป็นเลขหน้าก็565 314 562เอาพี่น้องครับ ง่ายๆครับ
ก็ฝันว่าได้มัดเรือไว้ก็สิบ่แม่นอยู่บ่เนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
เลข เลือกก็มัดไว้แล้วเอาสั่นเนาะว่า
ได้มัดเรือ
เลือกก็มัดไว้แล้วจะคักบ่คักแล้วว่าสั่น
อย่าลืมเด้อ5665นะซับซื้อเนี่ย
5665ก็อยู่นี่อยู่ในนี่มัดเลข
อยู่ในนี่มัดเลข
ออกอยู่ในนี่แหละพี่น้องสวยครับ
เลขดังเด้อ5665 1440
ครับ14แล้วก็40มันเข้ากับหลายสำนักอยู่
ก็มีเท่านี้แหละเนาะเรียกเนาะตัวเก่าเฮานี่ล่ะ
ครับครับก็ คือเก่าเนาะพ่อจ่ำ
เลขตัวเก่า
ตัวเก่า
เนาะ
พ่อจ่ำกับผูกไว้แล้วฝันว่าผูกควายไว้แล้วกันพ่อจ่ำฝันแบบนี้
ผูกเรือผูกเรือแต่
ผูกเรือ
โอ้ผูกเรือเนาะ
ก่อนฝันว่าผูกกล้วยมานี่ผูกเรือไว้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขี่มาแล้วก็เลยว่าผูกไว้ ใส่โซ่ไว้
อ๋อผูกเรือเนาะค่ะ
งวดนี้ผูกเรือไว้แล้ว
เรือใส่โซ่ไว้แล้ว
งวดก่อนจังแม่นผูกควายเนาะพ่อจ่ำเนาะ
อัน เมื่อก่อนผูกกล้วยไว้สองตัว สองเสียบ
โอ้อันนั้นก็แม่นคือกันนี่งวดก่อนก็ได้เนาะ
อันนี้ก็ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าในมัดเรือไว้
ครับ
มัดเรือไว้เข่าสามตัวในบุ้งวันนี้
ยังว่าเขาก็มีเท่านี้เนาะ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะพ่อจ่ำค่ะขอบคุณ
ครับครับขอบคุณพ่อจ่ำมาหลายครับ
มีโชคมี
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลาภทุกคนเด้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่นี่
ครับสวัสดีครับเนี่ยแหละครับจากพ่อจ่ำเขากับพ่อกับแม่นี่ครับอยู่ คลิปเดียวกันเลยครับพี่น้องแคนงวดเนี่ย พอมือนี้มือหวยออกแล้วครับ
ที่บอกตามต่อแม่นี่กับมาตามให้เราเด้อพี่น้อง FC
เฮา ยิ่งปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยครับมือนี้ครับ ได้เด็ดเด็ดเทิงพ่อจ่ำเทิงแม่นี่อยู่น้ำกันครับสูตรนี้สูตรเด็ดแหละครับงวดนี้ บัดนี้แม่นี่เพิ่นสิมีแนวทางจังใดก็ตาม แม่นี่มาเบิ่งเด้อพี่น้องครับสวัสดีครับแม่นี่ครับ
จ้า
เป็นยังไงฝันดีบ่ครับ
ก็บ่ได้ฝันก็เห็นคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้เห็นคือเก่าติแม่นี่
เห็นคือเก่าหั่นล่ะ
เห็นอยู่จังไดแม่นี่เห็นอยู่แบบใดครับ
อันหลังวันพระล่ะเพิ่นมาเพิ่นขึ้นมา
อืม
ขาลงไปเพิ่นก็สิไปแวะนะ ก็เลย อั่น ควรที่แจ้งละตี 4คือเก่า
โอ้
เพิ่นลงไปแล้วเพิ่นไปว่าอยู่หม้องเก่าคือเก่า
เห็นอยู่หม่องเก่าบ่แม่นี่
เห็นอยู่หม่องเก่าเวลาเก่า
เวลาเก่าเพราะว่าเพิ่นสิลงไปแล้ว เพราะว่าเพิ่นเที่ยวทางนั้นเนาะ
บ่ได้ฝันตัวนี้เห็น
จ้ะ
บ่ฝันจักเที่ย
สดๆโอ้ที่เห็นนี่ติ
ที่เห็นนี่ก็เห็นนั่น เห็นตัวเลขเห็น56
เห็น56วันนี้เห็นสองตัวเนาะแม่นี่เนาะ
เห็นสองตัว จักสิแม่นบ่แม่นน่ะ แต่ว่า คนก็โทรมาถามอยู่เพิ่นก็บ่อยากได้หรอกตัวดิสองตัวน่ะ
ครับ
เพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นสองตัวก็สิว่าตัวเดียวมันก็บ่แม่น
<laughs> ครับแนวเห็นสองตัวสิว่าตัวเดียวมันก็บ่แม่นติ
เว้าตามที่เห็น
ครับ
ให้สองตัวบ่อยากได้
เพิ่นว่าอยากได้เพิ่นอยากได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
ว่าอยากได้ก็ไปตัดซื้อแหล้วพี่น้องเอ้ย
บัดนี้ ตัวใหญ่คือเก่าเด้เดี๋ยวนี้ก็ได้สามงวดแล้วแต่เห็นเฮ็ดตัวใหญ่ให้เห็นน่ะ
บ่ แต่ว่าตัวใหญ่ๆนี่ออกเลยเดี๋ยวเนาะแม่นี่เนาะ
จังว่าหั่นล่ะแต่ว่าอันสองตัวนี่มันสิเป็นจั่งใด
เอาฟังเบิงลงทุนเบิงมันก็บ่หลายตัวเนาะสุคู่เดียวหนึงโดด
ตัวใหญ่ใหญ่ เนี่ย ลุก ลุกขึ้นมาเอ้าขอนเที่ยงเอ้าก็เห็นสองตัวคือตัวใหญ่แท้ว่าซั่น ห้ากับหกตัวบักใหญ่ แต่ว่าก็บ่อยากบอกคนน่ะย้านมันบ่ถูก
ครับ
สิบอกอยู่บ่อยู่ เพิ่นคือมาเฮ็ดให้เห็นสองไผก็โทรมาอยากได้ตัวเดียวซั่นเอ้า
เฮา
คันสิตัวว่าตัวเดียวก็บ่แม่นเห็นสอง <laughs> เห็นสองตัวก็ว่าสองอะเนาะ
<laughs> มันเห็นสอง มันเห็นสองสิบอกตัวเดียว
ก็สิบอกตัวเดียวบ่คันบ่ถูกก็สิ
ครับเห็นสองก็ว่าสอง
น่าอายเพิ่นตัวมันบ่ถูกเนาะสองตัวก็จักสิ แม่นแม่นออกบ่ออกเราก็บ่รู้เนาะ
ครับ
เพราะว่าเราก็บ่รู้
อันนี้เฮาก็แบ่งปันพี่น้องพ่อเป็นแนวทางเนาะหาเพิ่นมักนำเฮาก็ให้เพิ่นซื้อเนาะแม่นี่เนาะ
ก็บ่รู้วันสิออกเนาะ
ครับ
ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง
เพิ่นให้เห็น สองก็บอกสองนะเพิ่นให้เห็นตัวเดียวก็บอกตัวเดียว เราสิบอกสองตัวเดียวก็บ่ได้แม่นบ่
บ่แล้วมันเห็นสองตัวเด้
จ้า
มันเห็นสองตัวเด้ ก็สิว่านะ
เห็นสองตัวไปบอกตัวเดียวก็คือตัวเนาะแม่นี่เนาะ
เอาก็ ตัวเพิ่นแล้วเห็นบ่
งามแล้วล่ะเลข
เห็นสองก็ว่าสองแล้วเนาะ
ครับครับ
56 นี่เป็นเลขงามเลข
แม่นี่เห็นมื้อใดครับนี่
หลังวันพระใหญ่
หลังวันพระใหญ่
แล้วก็คือเคยเห็นจังซั่น
เพราะว่าเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่น ขึ้นมาวัดเพิ่นสิขึ้นมาหมดเด้
โอ้
มันลงไปเพิ่นก็สิแวะอยู่หม้องเก่าล่ะทางเข้าเรือน
โอ้ยามลงไปเพิ่นสิแวะเพราะว่าทางเที่ยวเพิ่นอยู่หั่น
เป็น เป็นปู่บ่แม่นี่
จักสิเป็นไผเหลียวไปมันเห็นโลด
โอ
เพิ่น้มาให้ไว้โลด
เพิ่นมาให้โลดทางเข้าประตูเพิ่นว่าเปิดประตูในเรือนเขาแล้วมัน สิอยู่ข้างฝาพอดี สูงประมาณ
อ๋อครับ
เพิ่นเที่ยวอยู่หั่น
เพิ่นขึ้นมาหลังวันพระเพิ่นก่อนสิแจ้งเพิ่นต้องลงไปแม่นบ่
หมาเห่าเพิ่นบ่แม่นี่
ครับ
ก่อนสิแจ้งนี่เฮา
โอ้
ตลอดเพราะว่า คันสิตี 5มันแจ้งแล้วเพิ่นก็ต้องไปตี 4
ครับ โอ้เว้านี่ขนหัวลุกเลยแสดงว่า
เพิ่น
ปู่เพิ่นก็สิมา
ไปตี 4คือว่าแจ้งนี่เฮาก็ หมู่เฮาก็ตื่นแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นไปตี 4คือว่าเพิ่นไปแล้วเพราะว่า
ปู่เพิ่นเที่ยวอยู่หั่น
เพิ่นเที่ยวขึ้นมาเพิ่นมาเบิดดิ
โอ้เทิงปู่เทิง
วันพระใหญ่วัน
อืม
ย่านี่ล่ะที่เที่ยวอยู่ห้อมนี่ล่ะติ
เพิ่นขึ้นมาเบิดทั้งบริวารเพิ่น
โอ้บริวารก็โอ
ขึ้น้มาเบิด
ครับ แม่นี่มีความรู้สึกจั่งซั้นบ่ครับ
บัดนี้ เห็นเพิ่นเห็นพ่อแวบถ้าแม่นนอนหลับ
เห็นในความรู้สึกแม่นบ่ครับ
คันสิฝันก็บ่แม่นแวบไปบัดนี้หมาก็เห่า ก็เลยว่าโอ้เพิ่นไปแล้วเด้เนาะซั่น
อืม
ลุกขึ้นมาเอ้าเพิ่นคือให้เห็นสองตัวว่าซั่น
โอ้
แม่นบ่เนาะบาดนี้คนแฮ่งบ่อยากได้สองตัวว่าซั่น <laughs> ไปเห็นตัวบางใหญ่อีกเนาะเที่ยวนี้ก็ได้สามเที่ยวนี่แต่เห็นตัวใหญ่
อืม ครับ
เห็น เที่ยวก่อนเจ็ดก็ตัวบางใหญ่
ตัวใหญ่
ไม่วันนี้ก็เลขสองก็ตัวใหญ่อีก
สอง ตัวบักใหญ่คือกันติ
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่คือเก่า
เพิ่นย้านบ่ชัดเพิ่
เลข
สิแม่น
นย้านเห็นบ่ชัดเพิ่นเลยให้ตัวใหญ่เนาะแม่นี่
จังว่า
จังว่า
แม่นบ่แม่นผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะ
แม่นี่ย้ำให้ฟังอีกแหน่เห็นตัวใดก่อครับ
เห็น56 จ้า
เห็น 56เด้อครับ
จ้า
เห็น 56 เด้อค่ะแม่นี่เห็น56ตัวเดียวเด้อค่ะ
พี่น้องแม่นี่เห็น 56 ตัวใหญ่คือกันกับเราเห็นเลขตัวเดียวนะครับ
ชุดเดียว ซ้ำตัวเดียวนั่นล่ะเพราะว่ามันแค่56เป็นคู่หนึ่งพอดี
ผิดถูกอย่าว่ากันมันเป็นแนวทางเนาะ
ตัวยางมาเบิ่งเลขตัวนี้เนาะ
ครับ
เพราะว่า
มันเป็นตัวเดียวเนาะ
มันเป็นตัวเดียว
เจ้าเอาไว้แล้วบ่
5665กลับไว้เด้อค่ะพี่น้อง
เลข
โค้งสุดท้ายมือสุดท้าย
ก็ อยากให้ถือเบิดทุกคนล่ะเนาะ
ครับ
เพราะว่าเราเห็นเว้าตามที่เราเห็น เราสิไปเว้าเอายาวก็บ่ได้เพราะว่าเราเห็นตามนั้น
เห็นจั่งใดก็เว้าจั่งซั้นล่ะเนาะแม่นี่เนาะ
แม่น บ่ได้ไปตั๋วไผดอก
ครับครับ
ครับเนี่ย
เพราะว่า
ผ้าแดงเมื่อวันนี้เน้น
มันก็บ่กล้าบอกเพิ่นว่านั่นมันสิไปฟันธงหรือว่าเจ้าของได้ส่ำใดเห็นจั่งใด
ครับ ครับเอาก็ขอบคุณแม่นี่หลายๆเด้อครับเด้
ขอบคุณค่ะแม่นี่ค่ะ
อสำหรับงวดนี้ก็ได้ขอให้โชคให้หมานครับ
สำหรับงวดนี้ก็ขอให้
ให้ FC โชคหมานเด้อร่ำๆรวยๆเด้อ
ทุกคนพี่น้อง FC ทุกท่านโชคหมานร่ำรวย
มื้อนี้เป็นมื้อดี
ในวันหวยออกเนาะค่ะ
จ้า
ครับ
มื้อนี้หวยออกให้โชคหมานหมดทุกคน FC ก็ได้
ครับครับครับ
ผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะ
ครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ
นี่เลขธูปพ่อจ่ำเด้อค่ะ
แม่น
ช่วยเพิ่นเบิ่งแน่นี่
955นี่แล้วจุด
ฮะ
ช่วยเพิ่นเบิ่งแน่
ตั้งแต่ตองวด
โอ้อันนี้พ่อจ่ำพ่อจ่ำครับของพ่อจ่ำ
แต่เมื่อคืนนี่เรามาจุด 876เด้อค่ะ876เลขธูปพ่อจ่ำเด้อค่ะ
พ่อจ่ำเราซื้อเอาเลขหน้าว่าซั่น
สองใบ
876
6
565
แต่ตองวด 955 ยัง
565เราเอา เลขหน้า
สองใบเด้อตัวหนึ่งใช่
งามๆอยู่คือเก่าตัวเลขนะ
บ่
312ครับ
ปูเพิ่นยังให้ยังงามๆอยู่คือเก่า
ตัวเดียวกันบ่พ่อจ่ำนี่
จังว่ามันอันเดียวกันบ่
โทษเด้อครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน
ครับ
แม่นอันเดียวกันนั่นล่ะ
อันเดียวกัน
แต่ว่าเพิ่นเนาะเพิ่นใดคือได้คือเลขเพิ่นเตี้ย
ครับตัวเดียวกันครับพี่น้องครับ
จะได้ท่านใดไปหาเอาหา
บ่
นี่เลขพ่อจ่ำเด้อ
เราซื้อเอาเลขหน้าว่าซั่นเขาเราว่า
โอ้แล้วเสือเรียกหนา565
เอาใครได้อยู่ตลอด
มันได้พอดียังมาหา
ได้พอดีเหลือพอดี
มีซองไว้เท่านี้
565
ขอให้สุขๆมันๆเด้อ FC เอ้ย
โชคหมานเด้อค่ะพี่น้อง
นี่เด้อ
เอา
ครับโชคดี
ยังมีเวลาซื้อค่ะ
โชคดีครับ
ยังมีเวลาซื้อ
จะมาตรงกับเรียกอันที่ฝันได้นั่นน่ะ565
ครับนั่นแหละครับเบิ่งเลขพ่อจ่ำรถ565ยังว่าเราซื้อ565แล้วครับ
โอ้ได้พอดีอยู่ด้านนั้นพอดีเนาะเป็นเลขหน้าพอดี
อืม
มื้อนั้นไปไหว้ปู่วันพุธก็เห็น14
โอ้ ยสิโชคหมานนี่เพิ่นเอามาส่ง
ก็ยังว่า
หน้าที่สุดท้ายเลยค่ะ
นี่เท่านี้แหละ
โอ้นาทีสุดท้ายครับเอาพี่น้องเอา
หน้าที่สุดท้าย ที่เพิ่นเอาโชคมาส่งพ่อจ่ำ
เอาก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ เด้อเอาให้โชคโชคมันๆครับ
ขอบคุณพี่น้อง
สำหรับวันนี้ก็ได้ครับ
คนที่เขามารับชมรับฟังเด้อค่ะโชคหมานน้ำกัน
มื้อนี้มื้อโค้งสุดท้ายแล้ว
มือออกเลยล่ะว่าไม่ได้โค้งเลยครับ
มื้อรับทรัพย์เด้อวันนี้มื้อนี้ FC เอ้ย
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่นี่ครับ